ดีแม็กแต่งซิ่งนะคะ มาอีกแล้วหนึ่งคันนะคะ บอกเลยว่าเราจัดให้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดว้าวนะคะ ค่างวด เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญา คันนี้เลย คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ ปี สองพันสิบเก้า แปลงหน้า มิว เอ็กซ์ เรียบร้อยเลยไม่ต้องเสียตังค์ไปแปลงเอง อันนี้แปลงให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับฝาคาร์บอนมอนซ่าช็อปนะคะ ร้านดังเลยนะอ่าแถมยังไม่พอ แถมแม็กให้ด้วยนะคะทุกคนแถมยังไม่พอนะคะ แถมแม็กให้ด้วยนะคะ พร้อมยางแต่งซิ่งด้วยนะ อ่ะ เราไปดูภายใน ภายในบอกเลยว่าแจ่มมาก เบาะผ้าระบายความร้อนได้อย่างดีนี่แหละทีเด็ดค่ะ ทีเด็ดก็คือเครื่องเสียงเต็มลำเลย จัดเครื่องเสียงแบบเต็มลำสำหรับคนที่อยากชอบเครื่องเสียงเนาะ ค่างวด เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญาใหม่ๆแจ่มๆเลยจ้า ติดให้ฟรี อ้าว เราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังของเขานะคะ สวย อ่ะ พ่นสีให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับค้ำท้ายด้วยเก๋ๆนะคะคันนี้ ถ้าใครอยากได้กระบะแต่งซิ่งทรงหล่อทรง เอ ทรงซอเนาะก็ติดต่อมาได้นะคะอ่ะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก เก้า เก้า แปด หก แปด ค่ะ บ๊ายบาย